ถ่ายรูปหนังสือรุ่น
อ่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ฉันต้องดูดีสุดๆอ่า สิว
ฮะลูกรัก ลูกรักฮะลูกรักเออ
โอ้ ฉันต้องใจเย็นๆ ทุกคนมีสิวกันทั้งนั้น
ในนี้มืดมากเลย
ไม่ อ่าโอ้เฮ้ยสมุดของฉันอยู่ไหนอะเฮ้ยเออเอ้ยโถเอ้ยไม่นะฉันลืมหยิบมา เออเออโอ้ยฉันต้องทำการบ้านอีกรอบอะโอ้ยเฮ้ยเอ้ย การ เสียงน่ารำคาญนี่มันอะไรกันเนี่ย ล้อกันเล่นหรือไงอะ ใครทำแบบนี้ในชั้นเรียนเนี่ย
โอ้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 
เอามันนี่เลย ใช้หูฟังซะสิ เอามันนี่นะ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย ทีนี้ฉันก็ทำการบ้านเงียบๆได้แล้วโอ้
สวัสดีทุกคนเราจะเริ่มที่ตรวจการบ้านกันก่อน
เออ เออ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  เอ้ยเอ้ย โอ้ยไม่นะโอ้ยโถยเฮ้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 ยไม่ไม่เฮ้ย
ฮะเจ้านี้มาจากไหนเนี่ยอ๋อ
เออเฮ้ยส่งกระดาษชำระให้หน่อยได้ไหม
ได้แซ่
เออขอบใจนะ แม่จ๋า เออ
กินข้าวกันลูกรัก
โอ้ ฉันไม่กินผักหรอก อ้าว โอ้อิ่มจังเลยกินต่อไม่ไหวแล้ว
ฮะ อืม อ๋อมอืมอืมอืม
เออ
กินของหวานไหมจ๊ะ
เออกินค่ะเออ
ไม่
เอ
ห้ามกินกินผักให้หมดก่อน
อ เออ เออ หมดแล้วค่ะแม่
เออ เก่งมากเด็กน้อย อีมีอะไรติดข้างปากลูกด้วย เดี๋ยวแม่จัดการให้แอะ อา
โถ่ เอ๊บเอ๊บย่องอุ๊ย
อืม
โอ้ยก็ยังชั่วโอ้ยฉันต้องเงียบเงียบเอาไว้ ฉันหิวมากเลย โอ้ ฉันต้องค่อยๆ ของโปรดของฉัน ส่วนที่ยากที่สุด โอ้ย เออได้แล้ว โอ้ยโอ้
ทำไมลูกเสียงดังจัง หลับสบายดีจัง อืม ต้องใช้หม้อด้วย อ๋อ อาฮ่าฮ่าโอ้ อ๋อฮัลโหลที่รัก
เฮ้ย อืมอืม
<laughs> คุณตลกจังเลย <laughs> เออลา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 
เออ โอ้ยโอ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยเนี่ยเออ
ลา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 
เออ เออ แม่ เออเออ
ไปโรงเรียน
เออ เอออีกห้านาทีนะ ฉันสายแล้ว เออ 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 อ่ะ อ่ะแล้วอีกข้างอยู่ไหนอะเฮ้ย มันอยู่ไหนนะ เอ้ย ที่นี่ก็ไม่มีอะ เออ เออ แม่ถุงเท้าของหนูอยู่ไหนอะ
แป๊บนะเล็กซี่ อยู่ตรงนั้นไงลูกรัก
ฮะ เออได้ไงอะเฮ้ย เออ อ่า อ่ะฮะเออเอาเอาเอาโหยเอาออกสิ เฮ้ยเฮ้ยเอาบีบบีบบีบ อึบ อีกนิดอีกนิดโอ้ปะโถเอ้ยเฮ้ย อ้าว
ใช่แล้วแล้วฉันก็ทึ่งมากกับสิ่งที่เธอทำ
อ่ะอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะโอ้
แล้วฉันก็แบบแล้วเธอก็บอกว่าอืม
โอเคโอเคอ่า
อืม ใช่แล้ว
อ่ะ อ่ะ
นั่นแหละที่ฉันได้มา
อ่ะฮะ
นี่นะ แล้วทุกอย่างก็ทำให้ฉันตกใจมากแถมโลมาก็เจ๋งดีด้วย
โอ้ฮะ อ่ะ โอ้
ฉันดราม่าไปหรอ
อืม
ก็อาจจะใช่นะ
อืม
ไหนดูหน่อย
ดูสิตลกจังเลยอะ
เออ เออ ไม่เห็นเข้าใจเลย
เออเออแปลกใช่ไหม
อืม โอ้
โอ้
อืมลูกรู้กฎดีนี่ ใส่หมวกก่อน เอาไปสิ อืม
เออ
ขอบคุณค่ะคุณจูดี้
ขอบคุณค่ะแม่ เออ เออ
เล็กซี่ใส่หมวกเดี๋ยวนี้นะลูก
ว้า
เออวันนี้เป็นวันที่ดีเลยล่ะโอ้
ว
โอ้โอ้ขอโทษทีนะ
เฮ้ย
เธอฉี่รดกางเกงเหรอ
ฮะ คือฮะ มันไม่ใช่ฉี่นะ
เออเธอควรโทรหาแม่นะ
ฮะ ฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ยฉันทำมือถือหายเออ
มันอยู่นั้นไง
เออเออ
ตรงนั้น เออ
เออ
ให้ตายแล้วเธอจะทำไง เอ้า
เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะสิเออเออเออ
เอาเถอะช่างมัน
เออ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 เอาเออ
งานยากเลยนะนั่นเออ
อืมอ่า เอ้ย
เอ้า
โถเปิดเปิดเออออกสิเออ เอ้ย
อื
เออ
ม
พระเจ้าช่วย
เอ้ย
อืม
เออโถ โยเกิร์ตฉันโอเคอย่างน้อยเราก็มีขนมอะเออโถ เออ เฮ้ย อันนี้อันสุดท้ายแล้วอ่าเออ อันสุดท้ายจริงๆอ่ะอ่ะ
นะเข้าใจนะ
เออ เอ้ยโถ เออโหยเหนื่อยจังเลยเออ
อ๋อ รับไปยินดีด้วยนะ
โอ้ย เฮ้ย ฉันเกลียดชีวิตแบบนี้ ฉันจะไม่หัวร้อนอีกแล้ว
ฮะ หมดความปลอดภัยพร้อม ฮะ ฮู้ ใจเย็นสาวน้อย ฮะ เออเออเออร้อน หืมโอ้ลูกรักลูกนี่พิลึกจริงๆอ่าเอออ่าฮะ เออ
โอเค พอกันที
หืม ฮะเออเออเออ เฮ้ยเออเออเออ
เอ๋ทำอะไรอยู่นะสตีฟ
เออไม่มีอะไรครับ อุ๊ปส์
หืม แค่นี้ก็พอแล้วนะ ดูสิ หืม หืม เห็นไหม perfect เลย
อืมฮึ แค่แอบเอาวางไว้ตรงนี้แม่คงไม่สังเกตหรอก
ฮะทำอะไรน่ะ
เออ หนูว่าจะล้างจานเองนะคะ
โอ้ลูกอยากล้างจานเหรออ่ะ
เออเออ อืม อืม
ลูกจ๋า
โอ
ยังเหลืออีก้นิดนึงนะจ๊ะ
ทำไมต้องฉันเรื่อยเลยเออ <laughs>
โอ้ห้ามใส่ชุดแบบนี้ออกไปนะข้างนอกหนาวจะตาย
โถแม่ ก็หนูไม่มีชุดที่เหมาะกับอากาศแบบนี้นี่
อืม ใส่นี่ซะ
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้ดูดีนี่ลูก
ไม่นะ อืมอ่าอ่าแม่อะ แย่ที่สุดเลยอ่า อ่า
หมวกลูกอยู่ไหน
อืม อืม
โอ้ค่อยดีขึ้นหน่อยขอให้สนุกนะจ๊ะ
โถไม่นะ สบู่หมดแล้ว ฮ่า อ่าก็ได้ ทิชชู่เปียกก็น่าจะโอเคนะอืม
โอ้สบู่ฮ่ากลิ่นหอมชื่นใจจริงๆเออ ฮะ ฮะ
<laughs> อืม
ฮะ โอ้
<laughs> อ่า
เฮ้เฮ้ อลิส
อะไรคะแม่ เกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันถึงสกปรกขนาดนี้
ฮะเออ เอาจริงดิแม่
เฮ้อ ซกมกจริงๆ
ดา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 ฮะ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 ชิว
เป็นอะไรไม่สบายหรอไปนอนเดี๋ยวนี้เลย
เปล่าค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่ดูแลเอง
โอ้ อืมอืม
ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งหรอคะเกิดเหตุด่วนค่ะรีบมาเลยนะคะ
แต่แม่คะหนูไม่เป็นไร
โอ้โถ ลูกแม
เออเออ่เออเออเออ ช่วยหนูด้วยค่ะเออเออ
โถลูกรักแม่อยู่นี่นะ
อืม
เฮ้ย หาวันนี้ไม่สอบเหรอเฮ้ยโถ่เอ้ยยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอยากโดดเรียนจากวันนี้ แม่ แม่ครับ
ฮะนี่ลูกเป็นอะไรสตีฟ
แม่ขอผมหยุดอยู่บ้านได้ไหมครับผมไม่สบาย
อืม อืมแปลกจัง
ฮะฮะเฮ้ย
มันสีลิปสติกแม่เลย ฮึมไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยจอมโกหก
แม่ครับแม่เห็นถุงเท้าผมไหม
ฮ่าสตีฟอืม นี่ไงล่ะ
อ่าอยู่นี่เองแล้วเสื้อผมล่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าอยู่นี่นี่เอง ฮ่าเจ๋งเลย
อลิสเอ่อ อะอลิสลูกอยู่ไหนฮะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ฮะ ฮะ โอ้ ลูกรักของแม่ ลูกอยู่ที่ไหน
อืม แม่คะ
เออ อย่าทำให้แม่ตกใจแบบนี้อีกนะ
เฮ้ยมาดูหนังกัน
ฮะอลิส ทิ้งอาหารขยะพวกนั้นไปเดี๋ยวนี้นะมันเค็มจะตาย
โอ้เออ
อืม อืมอืมอืม
เอออ่า
I will kill for food. Love and need, yeah, it's so good. Yeah, I will kill for food.
เออโทษทีนะบาย
บายจ้า
ฮะ
เอออ่ามาส่งอาหารครับ
โอ้เออ
มันคือมันฝรั่งทอดครับ
แต่ฉันไม่ได้สั่งนะคะเออแม่เหรอ เออแม่คะ
เอาเออฮะ
นี่ของแม่เหรอคะ
เปล่านะแต่แม่รับไว้ก็ได้ ไปได้แล้ว